สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พบกับบุญปลูกลูกอีสานชาแนล วันนี้ตรงกับวันที่ เก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมาอัปเดตผักปลอดสารพิษที่เทศบาลตำบลโคกสำราญ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น วัตถุประสงค์ในการอัปเดตก็เพื่อที่จะให้พี่น้องเกษตรกรเราได้ขายพืชผักหลังจากที่น้ำท่วมข้าวนะคะ เสียหายไม่ได้รับผลผลิตแล้วก็เพื่อให้ท่านผู้ชมที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ได้รับประทานผักปลอดสารพิษในฤดูกาลกินผักของเทศบาลตำบลโคกสำราญ สำหรับวันนี้ก็จะมีผักที่กินได้ก็จะมีสลัด ผักเขียวปี ผักกาดหิน หรือว่าผักกาดซอย ผักชี สลัด ผักแป้นหรือว่ากุ้ยช่าย แล้วก็ผักกาดดอกสีเหลืองสามารถที่จะกินได้ในช่วงนี้สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่สามารถที่จะมาซื้อได้หรืออยู่บริเวณอำเภอบ้านแฮด อำเภอบ้านไผ่ สามารถที่จะแอดไลน์กับบุญปลูกลูกอีสานชาแนลได้ที่ ศูนย์ หก สี่ สอง หก ห้า เจ็ด สี่ สี่ หก เพื่อที่จะสอบถามข้อมูลของผักว่าวันนี้มีผักอะไรบ้าง จะไปซื้อที่ไหนอย่างไรนะคะถามได้นะคะ ยินดีให้ความสะดวกโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ได้รับข่าวสารการซื้อผักเพื่อที่จะไปกิน เพื่อบำรุงร่างกายแล้วก็ขับสารพิษ ป้องกันโรคออกจากร่างกายนะคะ แล้วก็เพื่อผู้ที่ปลูกผักจะได้มีรายได้เสริมบ้างนะคะ บริเวณผักก็จะเป็นโซน บางเจ้าก็จะปลูกเป็นผักแป้นหรือว่ากุ้ยช่ายก็จะขายทั้งต้นพันธุ์ด้วย ต้นพันธุ์ไปสอบถามแล้วนะคะ เขาขายต้นละสิบบาท เขาขุดให้ทั้งรากเลยก็คือต้นละสิบบาท เพื่อที่จะนำไปปลูก ต้นละก็คือกอละค่ะ กอละสิบบาท เขาขายกอละสิบบาท เพื่อที่จะให้ไปปลูก แล้วก็จะมีดอกขาย ตอนนี้กระหล่ำวันนี้กระหล่ำกำลังห่อด้วย และผักกวางตุ้งก็เริ่มมีดอก เริ่มที่จะมีผักเยอะแล้วนะคะ แตงกวาก็เริ่มที่จะเยอะมาซื้อได้เลย รับรองว่าปลอดสาร สำหรับชาวบ้านสิ่งที่เขาใช้ปลูกเขาจะใช้ขี้วัวแกลบแล้วก็เศษผัก แล้วก็น้ำจุลินทรีย์ แต่ละแปลงแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีที่สำหรับผสมดินที่จะปลูกผักของเขาให้สวยงามนะคะ แล้วก็เศษผักเขาก็จะไม่ทิ้งเลยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะทำประโยชน์ทำประโยชน์ในแปลงผักเอามาใช้นะคะ เมื่อท่านมาซื้อผักที่เทศบาลตำบลโคกสำราญ รับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะว่าท่านจะได้กินผักที่ปลอดสารพิษและมีประโยชน์กับร่างกาย อย่าลืมกดติดตามนะ